อ้าวมาดูกันต่ออ๋อเขาแซวกันว่าเอ๊ะกสิกรรมทำไมหน้าดำกัน หน้าดำใจดีหน้าดำใจดี หน้าดำใจดีไม่มีปัญหาให้มันเหมือนกสิกรรมหน่อยสิกสิกรรมหน้าขาวอะไร แปลกๆไม่รู้ กสิกรรมก็หน้าดำอย่างนี้แหละถูกแล้ว <laughs> ทำกสิกรรมก็หน้าดำดำดำดีสีไม่ตกเขาว่า หน้าดำใจดีดำดีสีไม่ตก <laughs> ดำนี่แหละเข้มแข็งดีไม่มีปัญหาหรอกหน้าดำหน้าขาวใจดีก็แล้วกัน <laughs> ชีวิตเราใจดีกันแล้วกัน อ้าวนะ เนี่ยPPTV ดูข่าวอีกสักนิดนึง
ช่วงเวลาต่อจากต่างๆค่ะเชิญไปรับ
โควิด -19 ทำแรงงานเจอวิกฤตหนักหันหลังกลับสู่บ้านเกิดเห็นมา
สวนภูผาและก็ที่ไปบำเพ็ญกิจกรรม
นี่แหละต้องหันหลังกลับสู่บ้านเกิดนั่นแหละถึงจะไปรอดได้
ธรรมนะต่างๆค่ะ
ไม่งั้นนะไม่รอดหรอกนี่เห็นไหมคนจะตกงานไปเยอะเลย เพราะว่าติดโควิดก็ต้องล็อกดาวน์คนนั้นก็ต้อง
ผักกาดทำง่ายมากตั้ง น้ำไฟกลาง ตั้งเติมดอกเกลือนะคะว่าเรา
กักตัวคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องกักตัวจะไปทำงานอะไรได้แล้ว
ชิมรสแล้วมันเป็นยังไงหรือว่ากินแล้วมันเปื่อยดีหรือยัง
ไปทำงานไม่ได้ก็ ชะงัก กันหมดนะ
5 นาทีก็ดูว่าเรา
กิจกรรมการงานต่างๆมันจะชะงักหมดทั้งโลกเลย
ชิมรสแล้วมันเป็นยังไงหรือว่ากินแล้วมันเปื่อยดีหรือยังก็ได้ค่ะ
ซึ่งก็เป็นมาเยอะแล้ว ทางรอดก็ต้องหันหลังกลับสู่บ้านเกิด
แต่ว่า
ไม่มีวิธีอื่น
ขานิดค่ะก็คือ
นอกจากกลับสู่บ้านเกิด
ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็จุดไฟแล้วก็ตั้งที่คนทำน้อยๆก็คือ
นะ ทางรอดทางเดียว นะ
พอเดือดปุ๊บแล้วอ่ะเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆว่าเราก็ดูว่า
สถานการณ์โควิด -19 ในช่วงปี 2564 ส่งผลกระทบให้แรงงานจำนวนมากตกงาน
เรา ก็ได้ง่ายมากคือ 45 นาที ใส่ทุกอย่างลงเกลือนะคะเรื่อยๆแล้วก็คือ
และต้องเก็บข้าวของ จากเมืองกรุงกลับสู่บ้านเกิดต่างจังหวัด
1 ชั่วโมง
บางคนก็พลิกวิกฤตครั้งนี้ในการสร้างอาชีพใหม่ให้กับตัวเองถูกแล้ว
เสบียงมาเข้ามา ก็เลยเลือกเอา
รวยก็จะ
ถูกแล้ว
โตไม่โตก็แล้วแต่
เนี่ย ต้องยอมรับว่าก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่เริ่มส่งผลกับเศรษฐกิจประเทศไทยตั้งแต่ปี 2563 ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2564 ซึ่งถือเป็นแรงกระเพื่อมส่งผลกระทบกับ ธุรกิจแทบทุกวงการ บางกิจการต้องปิดตัวลงเพราะไม่สามารถแบกรับต้นทุน และบางธุรกิจลดจำนวนแรงงานลงคนที่ตกงานก็ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนานะ โอเค นะ ก็เป็นเช่นนั้นนะกลับภูมิลำเนากันไม่เช่นนั้นไม่รอด นะ <coughs> อ้าวก็เป็นเช่นนี้แหละนะยังดีนะเราตั้งหลักทันนี่นะโอ้ตั้งหลักไม่ทันนี่แย่เลย นะ ข่าวสุดท้ายกันข่าวสุดท้ายมีอะไรจากแนวหน้าบอก อ๋อวท.อยู่ไหนปล่อยคนขายของออนไลน์พูดจาหยาบคายว่างั้นนะ วันชัยถามวท.อยู่ไหน นะปล่อย คนขายของออนไลน์พูดหยาบคายแต่งตัวไม่เหมาะสมว่าอย่างนั้นนะ เอ๊ะวท.นี่คืออะไรนะวท.แต่ย่อมาจากอะไร อ๋อวัฒนธรรมอ๋อกระทรวงวัฒนธรรม อ๋อบอกด้านอิทธิพลแจงไม่นิ่งนอนใจประสาน DES ดำเนินการทางกฎหมายเชื่อยังมี เด็กที่ดีว่างั้นอ้าวว่ากันไปอันนี้เขา นะว่ากันไปในเรื่องราว นี้นะ
ลายมือก็อ่านยากหน่อย
เอาลายมืออ่านยาก โอเคเอาก็ให้กระทรวงวัฒนธรรมนะดำเนินการกันไปนะดำเนินการกันไป ตามนั้นอ้าวเรามาว่ากันเรื่องโควิดนี่แหละนะของเราว่าด้วยเรื่องโควิด นะ อาจารย์ว่าโอ้โหการเตรียมการของเราเนี่ยถือว่าเฉียดฉิวเฉียดฉิวนะอาจารย์ว่า อาจารย์พาพี่น้องรอดนี่แต่ละคราวแต่ละคราวนี่เหมือนเดินไปก้าวหนึ่งแผ่นดินถล่มตามหลังก้าวหนึ่งแผ่นดินถล่มตามหลังเดินไปก้าวหนึ่งแผ่นดินถล่มตามหลังเดินก้าวหนึ่งแผ่นดินถล่มตามหลัง อันนี้ก็เหมือนกันนะโควิดมารอบนี้นี่โอ้โหไม่คิดว่าโควิดจะบุกดอยขนาดนี้นะ โอ้โควิดบุกถึงดอยเลยนะ รอบดอยเลยทีนี้ <laughs> รอบที่อยู่เราไม่คิดว่าโควิดจะบุกมาขนาดนี้ โอ้โหอยู่ดีๆพึบขึ้นมาแล้วมีความเสี่ยงที่สูงด้วยหมายถึงรอบๆเรานะมีความเสี่ยงที่สูงตามสถานการณ์ที่เล่าสู่ฟังนั่นแหละ นะว่า อ๋อท่าน5ท่านที่ติดโควิดนี่ท่านมีหน้าที่ที่จะต้องไปสัมพันธ์กับประชาชน แบบใกล้ชิดด้วยนะเป็นหน้าที่ของท่าน นะก็เลยไปสัมพันธ์กับประชาชนไปนะทำกิจกรรมการงานสัมพันธ์กับประชาชนอย่างใกล้ชิดเลยนะ แล้วประชาสัมพันธ์กับประชาชนจำนวนมากด้วย ทุกหมู่บ้านเลย ยกเว้นชุมชนภูผาฟ้าน้ำท่านยังไม่ได้เข้ามา <laughs> ตอนนั้นเอง <laughs> ตอนยังไม่ได้เข้ามาโอ้โหเฉียดฉิวเฉียดฉิวจริงๆนะ เราก็ไม่ได้มีเหตุให้ท่านต้องเข้ามาด้วยนะก็เลยไม่ได้ต้องไปเกี่ยวข้องกัน เพราะฉะนั้นเราอาจารย์พาเตรียมการมาโอ้โหเตรียมการพึ่งตนมานะ พึ่งตนเรียบง่ายสไตล์พวท.ทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียง นะสุขภาพพึ่งตน นะพลังงานพึ่งตนอะไรอะไรที่เราพึ่งตนพึ่งตนพึ่งตนทั้งหลายนี่แหละนะ
แพทย์วิถีธรรมต่างๆค่ะเชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือการพึ่งตนและการแบ่งปันนี่แหละ ก็ทำมาพาเร่งทำกันมา ทันเวลาพอดี ทันเวลาพอดีเนี่ยนี่ถ้าเราไม่ได้เตรียมการไว้อย่างเต็มที่แบบโอ้โหเต็มสปีดเลยนี่นะ
วัตถุดิบมันมี มะระ
เต็มที่เต็มกำลังเนี่ย เจอสถานการณ์อย่างนี้ลำบากเหมือนกันนะ เจอสถานการณ์อย่างนี้จะลำบากเหมือนกันเนี่ยเล่นโควิดล้อมไว้หมดแล้วเนี่ยนะ หยุด อย่าขยับ โควิดล้อมท่านไว้หมดแล้ว <laughs> นะโอ้เจอสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนเด็ด โอ้หน้าดำคร่ำเครียดนะเนี่ยโอ้อาจารย์ประกาศล็อกดาวน์เข้มข้นสูงสุดนะ มันน่าจะประกาศแบบหน้าดำคร่ำเครียดเนาะ <laughs> โอ้ประกาศอย่างเบิกบานแจ่มใสไร้กังวล แก้วกล้าอาจหาญ เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลไม่กังวลใดๆเลยนะไม่มีความวิตกกังวลใดๆเลยนะมั่นใจว่าเราอยู่ได้ อาจารย์มั่นใจว่าเราอยู่ได้อยู่ได้หลายปีอาจารย์ว่าเราจะอยู่ได้หลายปี ถ้าเขายังล้อมเราไว้อยู่อย่างนี้เราก็อยู่อย่างนี้แหละนะ อยู่ได้อีกหลายปี ก็2 ปีมานี้เราก็แทบจะไม่ได้ออกไปเลยเหมือนกันนะจะมีบ้างบางครั้งไปภารกิจจำเป็นสำคัญบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่ได้เข้มข้นขนาดนี้นะแต่ออกไปก็ต้องระมัดระวังตอนที่เราออกไปแต่สถานการณ์ตอนนี้โอ้โหเข้มข้นสูงสุดเลย ยกระดับ การล็อกดาวน์การ ปิดชุมชนเข้มข้นสูงสุดเลยนะมาตรการขั้นสูงสุดเลย นะ แต่เราก็ไม่กลัวไม่หวั่นไหวนะไม่กลัวไม่หวั่นไหวแม้โควิดจะล้อมไว้หมดแล้ว <laughs> นะก็ไม่กลัวไม่หวั่นไหวเพราะเรามีจอบร้อยเล่มแล้ว นะ <laughs> จอบร้อยเล่มมาส่งทันพอดีเลยสบายมากนะพืชพันธุ์ธัญญาหารเราก็ปลูกไว้พอเนาะเดี๋ยวเอาหอมมากระเทียมมาต้มใส่เกลือนะกินกับข้าวกันนะ ต้มใส่ปืนนกไส้
ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะที่ชุมชนภูผาฟ้า
นะเพื่อนพริกนะ ปืนนกไส้เพื่อนพริกอะไรอีกอะนะ
กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะเชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
ผักกาดนาหยวกกล้วย <laughs> คงจะพอกินกันได้อยู่นะถั่วแปะก็ปลูกไว้ไม่น้อยอยู่เหมือนกันเนาะ ปลูกอะไรอะไรเราก็ปลูกกันไว้เยอะอยู่นะ เรียกว่าโอ้โหถ้าไม่ได้เตรียมการไว้ขนาดนี้เนี่ยจุกเหมือนกันนะเนี่ยลำบากเหมือนกันนะเนี่ยแต่ตอนนี้เตรียมการไว้พร้อมพร้อมรบพร้อมรบนะ พร้อมไม่พร้อม พร้อมพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม นะบอกพร้อมกลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม ไม่กลัวเหรอเอ้าทำไมไม่กลัวเขาล้อมไว้หมดแล้วนะเนี่ย โควิดล้อมไว้หมดแล้วทำไมไม่กลัว ฮะทำไมไม่กลัว ไม่กลัวเนาะเรา มีอยู่มีกินเนาะ เรามีมิตรดีนะมีอยู่มีกินนะมีการพึ่งตนทั้งด้านอาหารด้านยาด้านทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต่อชีวิต นะเราทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงฝึกปฏิบัติธรรมไว้นะฝึกกินอยู่แบบเรียบง่ายไว้แล้วใช่ไหม เราไม่กลัวอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะไม่กลัวปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่กลัวเพราะเราไม่ออกไป <laughs> ถ้าออกไปนั่นแหละมันจะน่ากลัว นะคนในไม่ออกคนนอกไม่เข้าแล้วเราก็อยู่อย่าง เศรษฐกิจพอเพียงกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียง อยู่แบบพุทธะโอ้โหรอบนี้จะเป็นพิสูจน์ จะเป็นการพิสูจน์การอยู่แบบ พุทธะนะอยู่แบบภวทเราแบบ โอ้โหพิสูจน์แสนยานุภาพหรือศักยภาพของเราแบบสุดๆเลยเหมือนกันนะ รอบนี้พิสูจน์กันแบบสุดๆเลยเหมือนกันชนิดโอ้โหต้องยกระดับการล็อกดาวน์เข้มข้นสูงสุดนี่นะ ก็พิสูจน์แบบสุดๆเลยเขาอยู่รอบๆเรานี่เราจะรอดไหม เขาอยู่รอบๆนี่เราจะรอดไหม <laughs> โอ้นะรอบนี้เป็นการพิสูจน์กันแบบ นะ เขาเรียกว่าโจทย์ที่สมน้ำสมเนื้อทีเดียวนะ แต่ดีนะที่เราเตรียมการไว้ทันนะอาจารย์พาพี่น้องเร่งมือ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 โอ้โหเฉียดฉิวลืมนะจอบมาพอดีนะ <laughs> พืชเราก็กำลังเจริญงอกงามพอดีนะมีอยู่มีกิน จอบก็มาเสริมหนุนอีกก็ลุยเข้าไปทีนี้นะ
ก็ใส่
ทำเข้าไปแต่ละวันแต่ละวัน นะไม่กลัวไม่หวั่นไหว ที่มีแหนด้วยนะนี่เป็นปุ๋ยชั้นดีของเรา พี่น้องทีมตักแหน บอกตักแหนที่ฝายผาหนึ่งนะฝายเดียวเลยนะเริ่ม28พฤศจิกายน
ใช่ไหมคะ
ถึง28 ธันวาคม 64โอ้ 1เดือนมาแล้ว
เลยนะคะก็พอได้กินนะคะเห็นไหมคะ ขี้เหร่ที่เขา นะคะเราก็ให้
ทั้งหมด 292กระบะว่างั้นนะเนี่ยเรา
จะมาที่อยู่เพาะต้นใต้เขาไงเขาวันนี้เขามาเอากวางตุ้งไป
292 กระบะ นะ กระบะนี่ก็คืออะไรล่ะนะไอ้ตะกร้านะโอ้นึกว่ารถกระบะ
น้ำลงพอดี ของยายหมาย
<laughs> ตะกร้าตะกร้า
ได้ขอบคุณค่ะ อาจารย์บอกงานหลักก็ให้
ตะกร้าก็แล้วกัน 292ตะกร้า
ทำอะไรที่แบบให้มันคลายเครียดเพลินๆ
ใส่ปุ๋ยที่แปลงสันโดษเลี้ยงง่ายจิตตะเบิกบานฉันทะผาสุข
ก็ชีวิตก็ ตอนแรกไม่คิดว่าใครจะสนใจก็
นะ นี่เราก็มีปุ๋ยชั้นดีของเราพึ่งตัวเองได้
หวานไว้สำหรับแบบ ไว้กินต้นเนาะ
น้ำเราก็มีเนาะ
ต้นอ่อนปลูกย้ายปลูกบ้างอะไรบ้าง
น้ำเราก็มีปุ๋ยเราก็มี นะ
ปรากฏว่า
พันธุ์พืชเราก็มี
3 วันแล้วแต่แจ้
นี่อัน
โอ้มันมีครบหมดแล้วนะนี่ของเรานะ
นี้น้อยๆใช่ไหม
พยายามขึ้นนะ
เครื่องสีข้าวก็มี นะเครื่องหุงต้มอะไรมีครบหมดแล้วนะเพราะฉะนั้น อยู่ได้อยู่ได้นะอยู่ได้อยู่ได้
นี้อยู่กันที่แปลงคนทุกบนนะคะ
ดูซิว่าเราจะถูกล้อมไว้
ช่วงนี้พบ
บ้านผิดแล้วค่ะ
กี่เดือน นะ
คืออยากได้
ถ้าถูกล้อมไว้เป็นปีนี่จะอยู่ได้ไหมเนี่ยนะ
ผิดแล้วค่ะ เปลี่ยน ใหม่ก็ได้ค่ะ จะไปทีหลังก็ได้เราไปตักเองแหนเราเยอะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ได้ไหม ล้อมไว้เป็นปีอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะไม่กลัวนะ
ก็เลย คิดได้ว่า
อ้าวนะ
ไม่ดีพอค่ะมันยัง
ดูซิว่าเราจะถูกล้อมไว้กี่วันเดือนปีนะ
พักในดินคือเราไม่ต้องลด
เราจะถูกล้อมได้กี่วันเดือนปีโอ้เป็นการพิสูจน์การปฏิบัติธรรมนะ
พอดีดูแล้วโทร
ว่าจะเป็นยังไงเอ๊ะทำไมพวกเราไม่กลัวเหมือนคนอื่นเขา น่าจะตกใจนะไปไหนไม่ได้โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ถ้าบ่แน่ใจมันเหี่ยวหลายก็ได้
นี่มีใครตกใจบ้างไหมเนี่ย
ใส่จัก 2-3 ต้นก็ได้
ไม่มี
ใส่กับต้นมันซืนก็ได้
อ้าวทำไมไม่กลัว
แล้วก็ปลูกใส่กระถางแล้วค่อยเอากระถางมาลงอีกที
พวกเราไม่มีใครตกใจเลย
แต่นี่อาจารย์จะลองทำแบบรัดดูว่ามันจะได้ไหม
อยู่กันอย่าง มั่นคงมั่นใจนะก็เราได้เตรียมการไว้แล้วได้ฝึกฝน
นี่เป็นการทดลองเหรอคะอาจารย์
ลองแบบรัด
ไว้แล้ว
ลองแบบรัด
เตรียมการไว้หลายปีฝึกฝนไว้หลายปี
เอามาลงเลย
ฝึกปฏิบัติธรรมไว้ฝึกดูแลสุขภาพตามแนวแพทย์วิถีธรรมไว้ นะ ฝึกพึ่งตนเองในแง่เชิงต่างๆโดยเฉพาะ
ต้องบอลเกิด ต้องบอลกัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะกสิกรรมไร้สารพิษ
แดด จ้าๆหลายๆก็ตาย ถ้าเขาติดพรุ่งนี้ถ้าเขาชื้นขึ้นมา
เศรษฐกิจพอเพียงนะเพราะฉะนั้นเราไม่กลัว นะ
สดชื่นขึ้นมาเนี่ยติดมันจบ
จะล็อกดาวน์นานเท่าไหร่เราจะล็อกดาวน์นานจนกว่าโควิดจะซานั่นแหละนะ
นี่กำลังปลูกคะน้ากวางตุ้งเหรอคะอะ
ใช่ค่ะคะน้ากับกวางตุ้งค่ะวันนี้อาจารย์บอกว่าพยายามปลูกให้หมดวันนี้ค่ะ
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย เมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกที นะ
อันนี้เราใส่ปุ๋ยเป็น
อืม
อ้าวมาดู
แหนแดงค่ะหลิว
ค่ะ
จากพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้าน
นี่ค่ะเราใช้วิธีจกปีนจกปีน
นะ <coughs> จากแชทซูมนะ